ปู ไปรยาแปลงโฉมเป็น มาริลีน มอนโร ฉลองฮาโลวีน ปู ไปรยานางเอกสาวฮอลลีวูดสัญชาติไทยแสดงความเป็นอินเตอร์แบบไม่พักฉลองเทศกาลวันปล่อยผีฮาโลวีน 2024 ด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่องสุดอลังการแปลงโฉมเป็นวิญญาณดาวค้างฟ้าระดับตำนานอย่าง มาริลีน มอนโร ปู ไปรยาโชว์ลุค มาริลีน มอนโร สุดแซ่บ ลุคนี้ปู ไปรยาได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากเด็ดในภาพยนตร์เรื่อง Gentlemen Prefer Blondes ที่สร้างไว้เมื่อปี ค.ศ. 1953 ชุดเซ็กซี่สีบานเย็นและทรงผมสีบลอนด์ทองของมาริลีน มอนโรเอกลักษณ์ประจำตัวที่ยังคงตรึงตาตรึงใจมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากลุคสุดปังแล้วปู ไปรยายังขนนักแสดงฝรั่งตาน้ำขาวมาร่วมเฟรมแบบอินเตอร์ 300% เพิ่มความปังให้คอนเทนต์นี้ยิ่งน่าสนใจ มุมมองของชาวเน็ต ปู ไปรยาฉลองฮาโลวีนแบบหรูหราชาวเน็ตต่างชื่นชมกับไอเดียการแต่งผีของปู ไปรยาหลายคนบอกว่าลุคนี้สวยหรูดูแพงไม่ต้องฉาบเลือดโชว์ความสยองแต่ก็สามารถปลุกชีพนักแสดงดังฮอลลีวูดผู้ล่วงลับแล้วให้กลับมามีชีวิตใหม่หรือฟื้นความทรงจำได้อย่างดี สรุป การแต่งผีฮาโลวีนของปู ไปรยาได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ตถือเป็นการแต่งผีแบบขายสวยไม่ต้องฉาบเลือดโชว์ความสยองแต่ก็ปลุกชีพนักแสดงดังฮอลลีวูดผู้ล่วงลับแล้วให้กลับมามีชีวิตใหม่หรือฟื้นความทรงจำได้อย่างดี